แดดโคตรแรง เกิน แดด แรงมาก แรงมาก ไลฟ์สด โคตรแรงแดด นะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สด บรรยากาศนี่โคตรร้อนเลยครับ ดูสภาพ แดด มองไปไกลๆจะเห็นร่ม
ว่าถึงรถดัง
ตอนนี้แดดนี่สุดยอดเลย โคตรร้อนเลยครับ บรรยากาศ ร้อนสุดๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ลองทดสอบไลฟ์สดดู อ๋อ โอ้ หนึ่งนาทีไวใช่ปะ เร็วขนาดหนึ่งนาที อู้ แดดเกินนะฮะ เกินไปแล้ว ตอนนี้อยู่วัดครับ โอ้อะไรอะ
แดด แดดเที่ยง นะ
แดดแรงได้
ร้อน
อืม ไลฟ์สดนี่มันสิบ่อยากชัดปานใดเดะ เวลาเราบันทึก
อืมอยู่นี้ถ้ารู้เขาก็อยู่ในอำเภอ
เวลาบันทึกภาพนี่ไลฟ์สดนี่บ่อยากปานใด
รถรถเหรอ
ภาพบ่ค่อยชัดปานใด ไม่คม ภาพไม่คม
รถอะไร
ภาพไม่คมชัดเลย
อ๋อ รู้ว่า รู้
เกินแต่แดดนี่แหละ พิลึกพิโล
ปกติมันขึ้นแถวๆนี้ไม่ได้ขึ้นแถวนคร
ศาลาหลังใหญ่นะครับ
ไม่รู้ดิ
อ่า
รู้เลย
ดูเมฆฝน
รู้อย่าง
บนศาลา คือฝนสิตก
ใช่ไหม
เมฆก้อนหาวเลยนี่ เมฆก็เกิน ตกแล้วแม่ฝนก็ได้ ก้อนใหญ่ปานนี้ เมฆก็ก้อนห้าวตัวนี้ เมฆฝน จะสิตกตอนใด แต่ตอนนี้ ร้อนจัด แดดแรงมาก ลุกมันก็น่า เกิน เอาไปตากแดดนี่เป็นหัววิน แดดแห้งปานนี้ เป็นหัววิน แดดแห้งปานนี้ ห้านาทีพอได้ ลองไลฟ์เบิ่งซิดอก ลองไลฟ์สดเบิ่ง
เบิ่งรถรถรถออกมา
ลองไลฟ์สดดู
รถ อาร์ เอ็น พี หนึ่ง
ของสาว เออ โปร่งขนาด ลมก็พัดดีอยู่ แต่ว่าแดดแห้ง สังเกตต้นไม้เลย เกตต้นไม้นะครับ โยกเยกโยกเยกลมพัดดีอยู่ แต่แดดร้อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทดสอบสตรีมเบิ่ง